If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
เทพโรมาโนบอกว่ายูเรียนทิมเบอร์จะเดินทางมาที่ลอนดอนในวันพฤหัสบดี ก่อนที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับปืนใหญ่ในช่วงเช้าวันศุกร์นี้ ก่อนที่จะเซ็นสัญญายาว 5 ปีกับปืนใหญ่ เบนจาคอบนักข่าวจาก CBS Sport บอกว่าดีแคมไรกองกลางทีมชาติอังกฤษ จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรปืนใหญ่ในวันศุกร์และคาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันเสาร์นี้ เปอร์ตียอมรับอยากเห็นแฮร์รี่เคนย้ายมาสวมเครื่องแบบปืนใหญ่ เอ็มมานูเอลเปอร์ตีอดีตนักเตะปืนใหญ่ ยอมรับว่าเขาอยากเห็นแฮร์รี่เคนดาวยิงคนสำคัญของไก่เดือยทอง ย้ายมาค้าแข้งในทีมปืนใหญ่ แม้ว่าทั้งสองทีมจะเป็นอริร่วมเมืองกันก็ตาม กองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย 29 ปี เหลือสัญญากับท็อตแนมจนถึงมิถุนายน 2024 ท่ามกลางความสนใจจากทีมเสือใต้ในตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าแฮร์รี่เคนจะเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสเปอร์ และรั้งอันดับ 2สำหรับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของลีกประเทศอังกฤษ แต่เขายังไม่เคยสัมผัสแชมป์เลยสักรายการเดียวในอาชีพค้าแข้งของเขา ผมอยากเห็นแฮร์รี่เคนย้ายมาที่ปืนใหญ่ ผมรู้ว่าผู้คนจะหัวเราะเยาะกับเรื่องนี้ แต่เขาเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งที่ปืนใหญ่ในทีมเยาวชนในปี 2001 ถึง 2002 เปอร์ตีกล่าวกับดาโซน นักเตะทุกคนเมื่อแขวนสตั๊ดไปแล้ว ย่อมมองย้อนกลับไปดูสิ่งที่พวกเขาได้รับมา เขาจะถูกจดจำเสมอในฐานะดาวยิงชั้นยอด แต่ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่า เขาต้องเบื่อหน่ายกับมันแน่นอน ที่เขายังไม่เคยสัมผัสแชมป์เลยสักรายการ ห้างยาประกาศคว้าตัวชาก้าจากปืน ทีมห้างยาประกาศทางการคว้าตัวกรานิตชาก้ากองกลางทีมชาติสวิตมาจากปืนใหญ่เป็นที่เรียบร้อย กรานิตชาก้าค้าแข้งกับปืนใหญ่นาน 7 ปี นับตั้งแต่ย้ายมาจากมึนเช่นกลัดบักในปี 2016 ลงสนามไปทั้งหมด 297 นัด ทำได้ 23 ประตูและ 29 แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ FA คัพ 2017 และ 2020 รวมถึงยังเคยทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมปืนใหญ่ กองกลางประสบการณ์สูงตกลงกับทีมห้างยาได้ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้ว แต่เพิ่งได้ไฟเขียวให้ย้ายทีม หลังปืนใหญ่จัดการปิดดีลคว้าตัวดีแคมไร้กองกลางของทีมขุนค้อนมาร่วมทีมสำเร็จ ปืนใหญ่กับทีมห้างยาตกลงค่าตัวของชาก้าได้ที่ 25 ล้านยูโร หรือ 21.5 ล้านปอนด์ ก่อนที่เจ้าตัวจะเซ็นสัญญากับทีมดังของลีกเยอรมันเป็นเวลา 5 ปี หรือจนถึง 2028 พร้อมสวมเสื้อหมายเลข 34 ลงสนาม หลังเปิดตัวกับทีมอย่างเป็นทางการ แข้งวัย 30 ปีกล่าวว่า ผมรู้จักลีกนี้เป็นอย่างดี และผมดูเกมตลอดตอนอยู่ในลอนดอน ทีมห้างยาเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์น่าประทับใจ และมีเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน เหนือสิ่งอื่นใดผมมองว่านี่เป็นสโมสรที่มีอนาคตยิ่งใหญ่ การเจรจากับผู้จัดการทีมสร้างแรงกระตุ้นได้อย่างน่าทึ่ง ทุกคนที่นี่ล้วนมีความทะเยอทะยาน และต้องการประสบความสำเร็จ ผมตั้งตาคอยอย่างมากในหลายปีต่อจากนี้ อนาคตเทียนี่ชัดเจนภายในสัปดาห์นี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวว่าเทียนี่แบ็กซ้ายของปืนใหญ่ จะตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองภายในสัปดาห์นี้ แข้งดังของทีมปืนใหญ่เป็นกำลังหลักของสโมสรในลอนดอน นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี 2019 แต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาต้องเจอกับความยากลำบาก หลังมีอาการบาดเจ็บรวมถึงการมาของซินเชนโกทำให้เจ้าตัวต้องหลุดเป็นสำรองเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะหายเจ็บกลับมาแล้วก็ตาม นั่นทำให้แบ็กวัย 26 ปี ตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ฤดูกาล 2022 ถึง 23 โดยมีทีมสาลิกาดงที่ให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ จากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่ามีความเป็นไปได้ ที่เทียนีจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ และการย้ายไปอยู่กับทีมสาลิกาดงถือเป็นทางเลือกที่ดี เนื่องจากสโมสรจะได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยจะมีการตัดสินใจว่าจะเอายังไงในสัปดาห์นี้สำหรับเทียนี่ลงเล่นให้กับปืนใหญ่มาแล้ว 123 เกมทำไป 5 ประตูกับ 14 แอสซิสต์ปาเต้ไม่สนไปโกยเงินซาอุ โทมัสปาเต้กองกลางปืนใหญ่ ไม่มีความต้องการย้ายไปเล่นในซาอุดีอาระเบีย แต่โอกาสย้ายในยุโรปยังคงเปิดกว้าง ปาเต้ที่อยู่กับปืนใหญ่มา 3 ปี ได้รับความสนใจจากสโมสรในซาอุดีอาระเบีย ที่ตอนนี้กำลังเร่งกวาดต้อนแข้งดังไปค้าแข้งอย่างมากมาย อย่างไรก็ตามเจมเบงนักข่าวจาก CBS Sport รายงานข่าวว่า โทมัสปาเต้ไม่ได้สนใจย้ายไปเล่นในลีกซาอุดีอาระเบีย และตัวแทนก็ได้แจ้งต่อสโมสรต่างๆ ให้ได้รับทราบแล้ว ขณะที่ทีมยูเว่ที่เคยให้ความสนใจก่อนหน้านี้ก็ยังคงไม่ได้ถอนตัว และได้มีการเจรจาเบื้องต้นกันแล้วสำหรับการย้ายทีมในตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ ปืนใหญ่จะไม่ขัดขวางการย้ายทีมของปาเต้หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม เพราะได้ดีแคมไรมารอแทนตำแหน่งอยู่แล้ว และเตรียมจะดึงกองกลางรายใหม่เพิ่มอีกราย หากต้องปล่อยกองกลางทีมชาติกาหน้าออกจากทีม วิลเลียมซาลิบา ลงนามสัญญาใหม่ปืนวันนี้ วิลเลียมซาลิบา เตรียมลงนามต่อสัญญาฉบับใหม่กับปืนใหญ่ในวันศุกร์นี้ตามรายงานจากเทพเดวิด กองหลังวัย 22 ปี กลายมาเป็นแกนหลักในทีมปืนใหญ่ในยุคของมิเกล อาเตต้า แต่สัญญาที่เหลือเพียงปีเดียวทำให้สถานการณ์ของนักเตะอยู่บนความไม่แน่นอน ท่ามกลางกระแสข่าวความสนใจจากทีมอื่นมากมาย และการหารือเพื่อตกลงสัญญาใหม่ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสื่อทั้งในและนอกอังกฤษเผยว่าสัญญาณการเจรจาออกมาดูดีมาก โดยทั้งสองฝ่ายมีแนวโน้มทำงานร่วมกันในระยะยาว ล่าสุดเทพเดวิดรายงานข่าวว่าซาลิบาจะลงนามสัญญาใหม่กับปืนใหญ่อย่างเป็นทางการในวันนี้ โดยเป็นสัญญา 4 ปี แต่ไม่มีเงื่อนไขขยายออกไปอีกหนึ่งฤดูกาล นอกจากนั้นกองหลังชาวฝรั่งเศสจะได้ค่าเหนื่อย 10 ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งการประกาศข่าวดีถูกกำหนดออกมาในวันศุกร์นี้ ฤดูกาลที่ผ่านมาซาลิบาลงสนามไปทั้งหมด 33 เกมจากทุกรายการ และกลายมาเป็นแกนหลักของอาเตต้าแบบเต็มตัว แต่ช่วงท้ายฤดูกาลมีปัญหาบาดเจ็บแผ่นหลัง จนพลาดลงสนาม และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ทีมพลาดแชมป์ลีก เทพโรมาโนยืนยันซาลิบาต่อสัญญายาวปืนใหญ่เรียบร้อย ปืนใหญ่ผ่านการทำข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางซาลิบา กองหลังดาวรุ่งคนสำคัญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการยืนยันของเทพโรมาโนผู้สื่อข่าวคนดัง โดยขั้นตอนเหลือเพียงการประกาศเป็นทางการจากสโมสรเท่านั้น แม้จะเพิ่งสร้างอิทธิพลเกมรับอย่างน่าประทับใจให้กับทีมของมิเกลอาเตต้าเป็นปีแรก ก่อนได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวในโค้งสุดท้าย จนหล่นจากจ่าฝูงและพลาดแชมป์ลีกในที่สุด แต่ที่จริงซาลิบาย้ายจากแซงเอเตียนมายังปืนใหญ่ตั้งแต่ปี 2019 ด้วยราคา 27 ล้านปอนด์และทำสัญญากันไว้จนถึงปี 2024 โดยใน 3 ปีที่ผ่านมา ถูกส่งยืมตัวไปเล่นในบ้านเกิดถึง 3 ครั้งกับทั้งแซงเอเตียนนีสและมาร์เซย์การที่สัญญาของแข้งวัย 22 ปีกำลังจะหมดปีหน้า และไม่สามารถเจรจาสัญญาฉบับใหม่ได้ลงตัวในช่วงที่ผ่านมาทำให้มีรายงานจากสื่อบางแหล่งว่า ปืนใหญ่มีสิทธิ์ต้องพิจารณาการขายซาลิบาออกจากทีมแบบช็อกแฟนบอลในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ทันที เพื่อเลี่ยงการจะต้องเสี่ยงเสียฟรีในช่วงฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามเทพโรมาโนรายงานข่าวเป็นระยะว่าการเจรจาคืบหน้าไปด้วยดี และล่าสุดในวันนี้ 6 กรกฎาคมก็ยืนยันว่าซาลิบาได้ตกลงฝากอนาคตระยะยาวไว้กับปืนใหญ่เรียบร้อยแล้ว เทพโรมาโนรายงานข่าวว่าวิลเลียมซาลิบาได้ทำการเซ็นสัญญายาวจนถึงปี 2027 เป็นที่เรียบร้อย พร้อมเสริมว่านักเตะได้ตกลงรายละเอียดทุกอย่างแล้วในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีการลงนามเซ็นสัญญากันในวันนี้ นอกจากการเซ็นต่อถึงปี 2027 แล้ว ยังมีการพ่วงออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีด้วย คาดว่าปืนใหญ่จะประกาศการต่อสัญญากับวิลเลียมซาลิบาอย่างเป็นทางการภายในวันนี้